สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน พบกับคุณครูตุ๊กอีกเช่นเคยนะคะ กับการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ในวันนี้วิชาภาษาไทยเราจะเรียนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ เอาละก่อนที่เราจะเรียนนะคะ คุณครูมีเครื่องหมายวรรคตอนสี่เครื่องหมาย เราเคยเรียนกันมาบ้างแล้วนะคะจำได้ไหมว่าเครื่องหมายเหล่านี้ มีชื่อเรียกว่าอะไรบ้าง หมายแรกนะคะ บนสุดทางด้านซ้ายมืออ่า เครื่องหมายอะไรคะ อยู่ด้านบนของข้อความ เอ๋ยนะคะ ใครรู้นี่ถือว่าเก่งเลยนะ แสดงว่าตอนเรียนในชั้นประถมต้นนะ เราอาจจะตั้งใจเรียนแล้วก็เลยจำได้นะคะ เครื่องหมาย อัญประกาศนะคะ เครื่องหมายที่สอง อ่า อันนี้คือขีดข้างล่างนะคะ คุณคุณไม่เอ่ย เครื่องหมายนี้ ก็ ชื่อคล้ายๆกับเครื่องหมายแรกนั่นแหละ อ่ะ คุณครูใบ้แล้วนะ เครื่องหมายนี้เราเรียกว่า สัญญาประกาศค่ะ มาดูต่อข้างล่าง น่าจะคุ้นเคยเลยแหละนะคะ ต้องเคยใช้ ต้องรู้จักกันบ้างแหละนะคะ เครื่องหมายอะไรคะ คล้ายๆเลขเก้าแต่ไม่ใช่เลขเก้านะ เครื่องหมายนี้มีชื่อว่า ใบยาน้อยนะคะ ถัดมา ครูว่าหลายคนตอบถูกล่ะ เครื่องหมายนี้ ใบยานใหญ่ นะคะ อ่าไหนใครตอบถูกหมดเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ เมื่อเรารู้จักหน้าตาแล้วก็ชื่อเรียกของแต่ละเครื่องหมายไปแล้วนะคะ เรามาดู วิธีการใช้แล้วก็ตัวอย่างกันบ้างดีกว่า ก่อนอื่นนะคุณครูให้เราดูความหมายของเครื่องหมายวรรคตอนก่อน ว่าเอ๊ะ คำว่าเครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยคืออะไร นะก็คือเครื่องหมายที่เราใช้ ประกอบกับตัวอักษรตัวเลขคำวลีประโยคหรือข้อความนะคะเพื่อสื่อความหมายกับผู้อ่านว่าผู้เขียนต้องการให้ผู้อ่าน อ่านข้อความนั้นอย่างไร นะคะ อ่ะ มาดูอัญประกาศสิ หน้าตาแบบนี้นะคะ อัญประกาศเนี่ย เราจะพบบ่อยเหมือนกันในหนังสือ นะคะ บทสนทนาเวลาที่ ตัวละครในเรื่องพูดคุยกัน นักเรียนก็จะเจอเครื่องหมายนี่แหละ นะเขาบอกว่าเป็นเครื่องหมายที่ใช้สำหรับเขียนคร่อมคำหรือข้อความที่เป็นคำพูด เป็นความนึกคิด หรือแสดงถึงการยกมาจากที่อื่นนะการคัดลอกข้อความมา หรือใช้เน้นข้อความให้มันเด่นชัดยิ่งขึ้น เราจะสังเกตตัวแดงนะคะ คุณครู ทำตัวแดงเอาไว้เพื่อให้เราดูว่าอ้อ มันเป็น ลักษณะเด่นของมันว่าอัญประกาศอ่าก็คือคำพูด แล้วก็อาจจะมาจากยกจากที่อื่น แล้วก็เน้นข้อความ นะคะ เรียกว่าเป็นคำสำคัญหรือเป็น keyword นะของ การใช้เครื่องหมายอัญประกาศนั่นเอง มาดูวิธีการใช้บ้าง อย่างเช่น ยาย่าพูดว่า ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดี ปลอดภัยจากโรคโควิด อ่ะ อันนี้ก็สิ่งที่ยาย่าพูดเป็นคำพูด เราก็ต้องมีอัญประกาศนะคะ เวลานักเรียนอ่านนะ ให้อ่านคำว่าอัญประกาศเปิด แล้วก็อัญประกาศปิดด้วย คุณครูอ่านเป็นภาษา ที่อ่านแบบถูกต้องนะคะ ยาย่าพูดว่า อัญประกาศเปิด ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดี ปลอดภัยจากโรคโควิด อัญประกาศปิด นะคะ ต่อไป ฉันกำลังคิดว่า พอเจอเครื่องหมายนี้เราอ่านว่า อ่า อัญประกาศเปิด ของขวัญในกล่องนี้น่าจะเป็นตุ๊กตาหมีที่ฉันอยากได้มานาน อัญประกาศปิด นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เป็นคำพูด เป็นความคิด แล้วอย่างที่เมื่อกี้คุณครูพูดไว้ว่า เป็นข้อความที่คัดลอกหรือยกมาจากที่อื่นก็ได้ อย่างเช่น สุนทรภู่ได้เขียนเตือนใจ ผู้อ่านในเรื่องการคบคนไว้ในเรื่องพระอภัยมณี ว่า นะคะ แล้วก็ยกข้อความมา อัญประกาศเปิดแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด
อัญประกาศปิด ข้อความที่ครูยกตัวอย่างมา ครูนำมาจากบทร้อยกรองในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี
ไปเราใช้เน้นคำ เน้นคำว่าการ หมายถึงทอง นะคะ คำว่าเฉดหมายถึงเช่น เหมือน นะคะ หรือว่าพักหมายถึงใบหน้า เนี่ยใช้เน้นคำ อ่ะคุณครูให้ความรู้เสริม เมื่อกี้นี้นักเรียนรู้จักอัญประกาศไปแล้วนะคะ เรามารู้จักอัญประกาศเดี่ยวบ้าง หน้าตาคล้ายๆกันเลย แต่เมื่อกี้มีแบบสอง อันนี้คือหนึ่งถึงเรียกว่าเดี่ยวนะคะ อยู่ด้านด้านบนเหมือนกันนะคะ แต่มีเดี่ยวก็คือมีหนึ่งเดียวนะ เขาบอกว่าใช้เขียนเป็นอัญประกาศซ้อนในข้อความที่มีอัญประกาศอยู่แล้ว อย่างเช่น ฉันเล่าให้เพื่อนที่อยู่คนละห้องฟังว่า เมื่อวานนี้เราได้รับคำชมจากคุณครูว่า แม้จะเป็นการเรียนออนไลน์ แต่เธอก็ตั้งใจทำงานส่งครบถ้วน เราดีใจมากเลยล่ะ เห็นไหมคะว่าข้อความนะคะที่เราคุยกับเพื่อนเนี่ย ตอนแรกเลยมันก็จะเป็นอัญประกาศเปิดครั้งแรกนะคะแล้วจะจะมาเรื่อยๆเลย จนถึงข้อความที่คุณครูชมเรา อันนั้นคือข้อความที่คุณครูพูดนะคะ ในอดีตอ่าเรายกเข้ามาพูดในปัจจุบันตอนนี้นะคะ เขาก็จะใส่อัญประกาศเดี่ยวไว้นะ เราดีใจมากเลยล่ะ แล้วก็อัญประกาศปิดนะคะ ก็คือคำพูดที่ซ้อนอยู่ในคำพูดปัจจุบันอีกทีหนึ่งนะคะ เรามาดูเครื่องหมายที่สองกันบ้าง สัญญาประกาศ สัญญาประกาศเราใช้ขีดเส้นใต้คำหรือข้อความสำคัญที่ต้องการเน้นเป็นพิเศษ เพื่อให้สังเกตได้ชัดเจน มันคือการขีดเส้นใต้คำหรือข้อความนะคะ จุดเด่นคือให้สังเกตได้ชัดเจน มันจะดูสะดุดตาถ้าเกิดมีการขีดเส้นอยู่ข้างล่างนะคะ ยังบอกว่าวันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จะเรียนแบบสอนสดวิชาคณิตศาสตร์อ่าอย่าลืมเข้าไปเรียนกันด้วยนะคะเด็กๆ ตัวอย่างต่อไป เน้นคำว่าด่วน ด่วนรับบริจาคเลือดจำนวนมากนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ข้อใดไม่ใช่คำในมาตราแม่กฎนะคะ เวลาข้อสอบที่นักเรียนทำเนี่ย บางครั้งเราจะเห็นว่าจะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ประกาศนะคะ ขีดเส้นข้างล่าง เน้นว่าไม่ใช่ อ่า แสดงว่าอีกสามข้อเนี่ยใช่ จะมีหนึ่งข้อที่ไม่ใช่นะกขข้องอเนี่ยนะ จะมีข้อที่ไม่ใช่อยู่นะ เราก็จะเน้นตรงนี้เพื่อให้เด็กๆเวลาทำข้อสอบจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ วันขึ้นปีใหม่ของไทยตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีนะคะ นี่เป็นการเน้นวันที่ หมายเหตุ ควรปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด อ่าแล้วขีดเส้นใต้เน้นตรงคำว่าหมายเหตุนะคะเพื่อให้มันดู เด่นชัด
เน้นคำ
เครื่องหมายต่อไปนะคะเครื่องหมายที่สามไปยาน้อย อ่านว่าไปยาน้อยนะคะไม่ใช่ไปยาเล็กนะ ไปยาน้อยใช้ทำอะไรเขียนท้ายคำเพื่อละเนื้อความ หรือชื่อเฉพาะส่วนหลังที่คนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะรู้จักกันอยู่แล้วนะเป็นที่ทราบกันดี ทำให้คำนั้นสั้นลง แต่ว่าเวลาที่เราอ่านเราจะต้องอ่านเต็มคำนะคะก็คืออ่านทั้งข้อความ อ่ะไปดูตัวอย่างค่ะ กรุงเทพ เห็นไหมคะ อันนี้เขาว่านักเรียนเห็นบ่อยเลยแหละกรุงเทพแล้วตามด้วยไปยน้อย เวลาเราอ่านเราต้องอ่านเต็ม กรุงเทพมหานคร นะคะ ต่อไปค่ะ พณท่าน นะคะคำนี้อ่านแบบนี้พณท่านคืออะไร พณท่านก็เป็นคำนำหน้าชื่อ นะคะหรือว่าตำแหน่งข้าราชการผู้ใหญ่ตั้งแต่ ระดับรัฐมนตรีขึ้นไปนะคะแล้วก็เอกอัครราชทูตนะคะเราใช้คำว่าพณท่าน ต่อไปค่ะอันนี้ก็ พบบ่อยนะคะเป็นคำที่เวลานักเรียนดูข่าวในพระราชสำนักคำว่าน้อมเกล้าเราจะอ่านเต็มว่าน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม นะคะ นี่ก็จะมีคำหนึ่งกันคือทูลเกล้าแล้วตามด้วยไปยน้อยอ่าก็จะเป็นทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะ มารู้จัก ไปยานใหญ่กันบ้างนะคะ ไปยานใหญ่ ใช้สำหรับละข้อความข้างท้ายที่อยู่ประเภทเดียวกัน โดยเขียนหลังข้อความที่ยังไม่จบ คือยังมีต่อไปอีกมากเลยแต่ว่าเราไม่ได้เอามาเขียนแสดงเอาไว้ นะคะ เวลาที่เราอ่านเครื่องหมายไปยันใหญ่ เราอ่านไปยันใหญ่นะ มีใครเคยอ่านเก้ารอเก้าบ้างยกมือซิ อ่า ไม่เอานะคะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าไม่ได้อ่านอย่างนั้นละอ่านไปยันใหญ่
ถ้าเจอเครื่องหมายนี้ในข้อความ ให้เราอ่านว่า ละ หรืออ่านว่าและอื่นๆ
สองแบบ อ่ะไปดูตัวอย่างกันค่ะ ในสวนสัตว์มีสัตว์มากมายเช่น ช้างม้ากระทิงสิงโตหมี ไปยันใหญ่ เวลาเราอ่าน เราอ่านละ นะคะ หรือไม่ก็อ่านว่าและอื่นๆอ่ะคุณครูจะอ่านใหม่อ่านว่า ในสวนสัตว์มีสัตว์มากมายเช่นช้างม้ากระทิงสิงโตหมีละ หรือ จะอ่านใหม่ได้ว่า ในสวนสัตว์มีสัตว์มากมาย เช่นช้างม้ากระทิงสิงโตหมีและอื่นๆนะคะคุณครูอ่านถูกทั้งสองแบบเลย ถ้าเราเจอเครื่องหมายนี้เราจะอ่านละก็ได้อ่านว่าและอื่นๆก็ได้ ต่อไป เครื่องครัวมีกระทะ ตะหลิวหม้อจานช้อนตะเกียบทัพพี อ่านว่าอะไรคะ อ่าอ่านว่าละหรือไม่ก็อ่านว่า และอื่นๆนะคะ อันนี้คือวิธีการอ่านไปยันใหญ่ที่ถูกต้อง มันสามารถใช้บอกแล้วว่าใช้ในข้อความที่มันมีอีกมากแต่ว่า เรายกตัวอย่างมาพอสมควรแล้วเราก็พอละ อ่ะ อย่างเช่นผลไม้ไทยมีมากมายอ่ะเช่นทุเรียนกล้วยมังคุดขนุน อ่ะเราก็ใช้เครื่องหมายนี้ได้นะคะละและอื่นๆนะคะเวลาอ่าน เข้าใจเนาะ ต่อไปเรามาดูสรุปบทเรียนกันนะคะกับสี่เครื่องหมายที่เราได้เรียนกันไป เครื่องหมายแรกอัญประกาศ ใช้แสดงว่าเป็นคำพูดหรือข้อความที่ คัดมาตัดมานะคะหรือความรู้สึกนึกคิด อ่าเราก็จะใช้อัญประกาศหน้าตาแบบนี้ สัญญประกาศก็คือการขีดเส้นใต้ ใช้ขีดใต้คำหรือข้อความที่สำคัญบอกแล้วว่าใช้เพื่อการเน้น ไปยันน้อยนะคะ ใช้ละคำ นะคะทำให้คำมันสั้นลง ไปยานใหญ่ นะคะก็ใช้ละข้อความแสดงว่ายังมีอีกมากเราใช้ไปยานใหญ่ นะเวลาอ่านหนูก็ต้องอ่านให้ ถูก นะคะไปยานน้อยหนูต้องอ่านแบบเต็มคำไปยานใหญ่หนูก็ต้องอ่านว่าและ อื่นๆหรือจะอ่านว่าละก็ได้ นะคะ เอาละค่ะกับเครื่องหมายวรรคตอนนะคะที่เราเรียนกันไปบางส่วนเดี๋ยวหนูจะได้เรียนเพิ่มเติมอีกนะคะวันนี้ การเรียนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนะคะคุณครูอยากให้เรานำไปใช้ในการอ่านแล้วก็การเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ
สำหรับงานที่คุณครูมอบหมายให้เด็กๆทำ ก็คือให้จดบันทึกจากการฟัง การอ่าน ในสิ่งที่คุณครูสอนในวันนี้ โดยจดลงในบันทึก การอ่านเล่มสีม่วง เด็กๆได้รับทุกคนแล้วนะคะ เพื่อสรุปความรู้และทบทวนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ เรียนภาษาไทยออนไลน์ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ